สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมีย
เย้
ไม่ออก
เออ
ปากแห้งเลยดิ
จะเบื่อ
เออไม่ออกไม่ออก
Long passer.
Look, all of my wins going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me.
Early crosser.
Y'all can phase me. I'm too dope like back in the eighties. Okay, call me and I'm gon' slide with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right. Hit up my line, we gon' turn up the night.
ถอนเลยมั่งนี่
รับฟรีได้ในเกม ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ Battle Pass เอฟ ซี Online เท่านั้น
ก็วันนี้คุณผู้ชมครับต้องเสริมทัพอีก ไอ ดี เพราะว่าไอกิจกรรมเนี้ยผมว่ามันลุ้นเดือดอีกมุมหนึ่งก็คือจาก ไอ ดี Full Italy ของผมอ่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างผิดหวัง
<laughs>
ผมลองเปลี่ยน ไอ ดี ดูซิแต่ว่าเออมันก็จะได้เป็น Full ลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็หวังว่าโซบอสไลน์อาจจะมาออก
ใช่
ไอ ดีนี้แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะโซโบไม่ต้องมาก็ได้ขอ
ไอ้ทีนี้เออ
ที เอส บวกแปดนี่แหละ
เอาเดือดๆมาเลย
ทีโอ ที เอส บวกแปดนี่เลยกิจกรรมนี้ตามล่านักเตะแห่งฤดูกาล
โอเคฮะ
Team of the Season บวกแปด Selectable Milestone โตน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 
โอ้ยแอคโคที่ไหนมันดีจังเลย
ขอบคุณมากขอบคุณเรื่องอะไร
<laughs> เออ
กิจกรรมนี้ถึงสิบห้ากันยานะ
ครับ
เวลามันก็เหลือน้อยแล้วก็เลยแบบตัดสินใจอยู่เอ้ยแต่มันต้องลุยมันต้องย้ำซะหน่อยนะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง
อืม เอาไงดีนะ
ไอ ดี เป็น ไอ ดี Full Liverpool นะครับก็กิจกรรมง่ายๆเลยกดลุ้นปุ๊บอันนี้เติมไปหมื่นหนึ่งนะ
ครับ เออ เติมแล้ว
กดลุ้นอันนี้เพื่อลุ้นตั๋วได้ตั๋วมาก็มาแลกตรงนี้หลักๆเราเล็งตัวนี้
อืม ใช่ บวกแปด
บวกแปดนะครับแล้วก็เติมครบหมื่นก็จะได้เซตข้างล่างนี้นะครับผมเดือดเดือดก็คือใบนี้
อืม ครับ อ่าฮะ
คือมันเลือกได้นะแต่ว่าเราเลือกเอาแบบการันตีบวกแปดแต่ว่าอาจจะเพิ่มปี
ใช่ ครับ
ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู เข้ามาผมว่ามันยังดีอยู่
อืม
เอช ดับเบิลยู ถ้าได้ตัวที่ใช่บวกแปด
ครับ
ความจริง Full ลิเวอร์พูลก็มีแม็คคาลิสเตอร์เอนโดแล้วก็โซบอสไลน์ที่ถือว่าตอนที่ออกมาเนี่ยเป็นแบบ
เหรอ
top top เลย
อืมอืมอืม
นะครับแล้วโซโบนี่คือแบบที่สุดของแจ้แล้วนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ผมเลือกอันนี้เอาไว้อันขวาเพราะเราเน้นบวกแปดนะครับอ่าใบนี้ก็อันนี้มันไม่การันตีบวกแปด
นี่ นี่ ครับ เออ
นะฮะอันนี้การันตีบวกแปดแต่ว่า
ใช่
stat มันจะเขาเรียกว่าอ่ะ
ต่ำลงมาร้อยหนึ่งโอ้
ฉะนั้นเราลองวัดใจสักใบหรือไง
เฮ้ย ไม่ใช่เราเลยนะ
อ่ะบวกแปดโอเค
เอ้ยเอ้ยลองดูก็ได้
อ่ะแล้วก็กันแตกไป
โอเค
เลือกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากดให้ครบห้าครั้งเราก็ไปรับข้างล่างได้
โอเค ครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ
ไป
การแจ้งเตือนแล้วไปกดยกเลิกซะไอเวน
อะไร
<laughs> ตั๋วเจ็ดสิบใบกิจกรรมนี้เงินเดือดมากผมพูดเลย
เงินเงินเยอะ
มีแสน เอ็ม ด้วยนะฮะ
ครับ
อยากได้สองใบนี้โผล่มาเนี่ย
เนี่ยเอานี้แหละ ไอ้วันก่อนที่เรากดกับกับพี่อ้นก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย
เดี๋ยวก็ยังไม่ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยว
ตายแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้อีกจบครบเรียบร้อยแล้ว
ครบแล้วเหรอ
แรกเราแรกอันนี้คือเราครั้งแรกเราได้ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับครั้งที่สองร้อยห้าสิบเนี่ย
ครับ โอเค
จากตัวที่มีกดได้แค่สามเอ้ยไม่แค่นะสามครั้งนี่โอเคนะ
สองใบ โอเค
โอ้เหลือเศษกำลังดีเลยเหลือเจ็ดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อตัดสินใจใหม่นี่
อืม อ๋อโอเค
แบบแสดงว่าเราไม่ได้เหลือเยอะไงผมว่าเหลือเยอะไม่ใช่เรื่องดีไง
ถือว่าพอดีเกือบพอดีเกือบพอดี
ใช่ใช่ อ่ะแล้วก็อย่าลืมรับโค้ชด้วยนะครับซ้ายมือปึ๊บแล้วก็มารับข้างล่างนี้เราเลือกไว้หมดแล้วก็รับทั้งหมด
ครับ ติ๊กไปแล้ว โอเค
ทุกอย่างมันเร็วเหลือเกิน
รู้อยู่แล้ว
มันผ่านไปเร็วมากนะครับอ่ะฉะนั้นเข้าหน้าเกมกันครับ
ไป
ก็หลักๆเอ๊ะวันนี้ทุกไมทุกอย่างมันดูแบบ
เออมันดูรวดเร็วทันใจยังเลย
เพราะว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วไงที่กูเล่นกิจกรรมนี้
ใช่
มันก็จะไปเร็วซะหน่อยนะครับอ่ะอันนี้คือที่เราใช้ตัวแรกมานะฮะใช้ตั๋ว
ครับ อ่าฮะ ตั๋ว
นี่ไปอาหะซะแล้วเออ
เออ เอองงกับตัวจากไหนวะเออ
<laughs> ผมว่านะอ่ะใบนี้ก่อนเลยแหละเพราะมันมีลุ้นที่ไม่ใช่บวกแปด
โอเค
อ่ะจะได้เปิดศึกกันได้ใบแรกชิมลางก่อน
ชิมลาง
ขอบวกแปด ปีไหนก็ได้
แพงๆมาเลย โอ้โห
กูไม่ชอบมึงว่ะกู
เฮ้ยไม่เกี่ยวผมโดนแวนนุ่น
กูหงุดหงิดเลยตอนนี้
ไม่เกี่ยวผม
มากี่ที
สองที
สามทีแล้วกัน
สามที
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีให้ลุ้นไงถ้าใบโหดๆอ่ะ
ได้ได้ อ่ะ
ใครก่อน
พี่ก่อน
ไม่เอามึงก่อน
นี่ของดีจะอยู่ใบนี้เลยไป
กูก็อยากให้ได้ของดีนะไฟโอเคเฮ้ย
โอเค
เอ็น ดับเบิลยู บวกแปดฮังการี
โอ้โหสเปนแบ็ค
แบ็กซ้ายสเปนขอบวกแปดเดินมาเท่ๆอย่างนี้โอ้โห
โอ้โห
มิเกลกูเตเรส
มันไม่แปดนะ
ห้าหมื่นเก้าขอขอให้มึงโดนดีดด้วยกันนะ
ได้ได้ได้
เพราะไม่งั้นมันก็จะแย่ไปใหญ่เลยเออ
เออมันจะหนักเลยทีเนี้ย
ซีซีบวกแปดไปเลยก็ได้จบๆไปไอ้
โอเค
ขอไฟลุกขอไฟลุกขอบวกแปดไม่เอา
ไฟมา
เอส จี
ไม่เอา
ไฟลุกไฟลุกไฟไฟโอ้โห
เอาไฟ มันชื่ออะไรอ่ะ
เอ็กเกสไตล์ใครอ่ะ
โรนแวนแม่งดูแพงขึ้นมาเลย
เอางี้ได้ไหมดีดตรงนี้ก่อนทีหนึ่งเดี๋ยวตอนจบอีกสองที
ได้
หรือตอนจบมันจะมีอีก
ก็ไม่รู้
ไม่งั้นกูไปเจ็บตอนจบไง อ่ะสามทีเลยก็ได้
โอเค
อืม อืมอุ้ยอันนี้เจ็บโอ้ยถุงอะไรแลบเข้ามาโอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ดังบ้อง
ติดเครดอกเมื่อกี้ติดเครเอา
คนดูบอกว่าผมลองดีดแบบพวกพี่แล้วครับไม่ดังเท่าครับ
ต้องดีดบ่อยๆแต่อย่าทำตามเลยไม่ดีดอกโอ้ย เฮียกูเจ็บใจไม่พอกูเจ็บหูอีกมึงดู
เจ็บตัวอีก
โอ้โห
โอเค
อ่ะคราวนี้ใบนี้หลังสุดละ
อ่ะฮะ
ใบนี้ก่อนแล้วกันเพราะใบนี้ไม่มี ที โอ ที เอส แต่การันตีบวกแปด
ได้
เอาโซบอสไลน์ เอช ดับเบิลยู บวกแปดมาให้ชื่นใจก่อน
ได้เอางี้
มึงกดเลยมึงดวงดีกว่ากูอะไร
เริ่มมันเหมือนไอ้บอสไปละ
คือ
เอาตั้งแต่ปีเลยตัด แอล เอ็น ทิ้งไป
อ่ะโอเคกูเอา เอส ดับเบิลยู ออกมึงโดน
อ่ะโอเค
มึง เอส จี นะ
โอ้ เอส จี
โอเค แอล เอ็น ยังไง
แอล เอ็น ปล่อย
โอเคโอ้โหมึงเอาสู้สู้ทุกมื้อเลยอันเนี้ย
เอช จี มาเลยลูก
โอ้ย
ฝรั่งเศสกองหลัง
โอ้
อืมโอ้โห
ดูท่ามันแล้วดูท่ามันดิ
ก็ดูชื่อมันก็บอกแล้วเห็นป่ะ
ทำไม
บาเดชิว
ทำไมอ่ะ
มันชิวไงมันมันดูชิวไง
อ๋อโอเค เออกูกูก็งงไงเอออะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งยังไม่แสนสักตัวเลยเหรอเนี่ย
ยังเลยมาสี่ทีอันนี้
เดี๋ยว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 
อันนี้กี่ทีทีเดียว
แล้วไม่ได้นัดกันไว้ด้วย
อันนี้ทีเดียว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
โอ้
ย
ย โอ้เหี้ยเจ็บ
ดังแป๊ะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เออสรุปก็คืออ่ะมีวิธีแล้วใช่ไหมตอนนี้
มีเวลาเรามีวิธีละ
ถูแม่งโคตรแม่งเลย อันนี้บวกห้าถึงบวกแปดบวกห้าถึงบวกแปดร้อยสี่ปีนี้มี แอล เอ็น นี่จบที่ เอช จี อ่ะอันนี้ก่อน
จับไปครับ
อ่ะคนละสองปี
ได้เลยพี่เอาอะไร
เอางี้ถ้าออกยี่สิบสี่ ที เอส เราดีดฉลองคนละสามที
โอเคได้ได้
กูเอาสองอันล่างเลยกันกูอยากให้คุ้ม
ผมไปสองอันบน
มึงเป็นตัวมาร แอล เอ็นเอส
แอล เอ็นเอช
จีกู
จี โอเค
เอส ดับเบิลยู กับ ซี ซี
จัดไปเฮีย
หรือยี่สิบสี่ ที เอส มาจะดีดให้หมดเลยอ่ะคนละสามครั้งเลยฉลองกันซะหน่อยแต่ต้องบวกแปดนะ
โดนคู่เลย จัดไป ต้องบอกแปดตรงนั้นต้องแพงด้วย
ไปไฟมาก่อนอันดับแรกสวย เอส ดับเบิลยู เย่ โครเอเชียกลางเฮ้ยตัวลุกใครวะน่าสนใจว่ะ ใคร โอ้วาลาซิชแต่ก็ห้าแสน เอ็ม แต่ว่าไม่ใช่ตัวพีคนะ
อืม
นิโคล่าวาลาซิช
ไม่ใช่ตัวที่อยากได้แล้ว
ห้าแสน เอ็ม แต่ว่าแปดทีที่มึงโดน
ใช่
รอบนี้
ฮะ
ได้แล้วอะไรอะเออไออะไรอะ
อะไรอ่ะ
หนึ่งท้วนหนึ่งท้วน
หนึ่งทีหนึ่งทีด้วย
ที่พอดังแล้วขำแต่พอโดนเองไม่ขำเลยเมื่อกี้
ไม่เจ็บ เดี๋ยวเราจัดงงจัดงานวงงานบอลเดี๋ยวให้แม่งมาแข่งดีดหูบนเวทีเดี๋ยวก่อน
เพื่อ เหลือสองใบแล้ว
ไป
ต่อกันที่ใบนี้
อ่ะผมให้พี่สองอันล่างเหมือนเดิมผมไปสองอันบน
เอส ดับเบิลยู ด้วยเหรอ
เออหรือพี่จะสลับอ่ะเอาซีซีไหมผมปะล่ะ
ไอเออกูเอาคุ้มดีแล้วอ่ะกูเอาสองสองปีล่าง
อ่ะโอเคผมสองปีบน
เอ เอส จี เอ ดับเบิลยู
จัดไปครับ
ซี ซี ไป ซี ซี เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสี่ ที เอสดิ
ยี่สิบสี่ไปเลย
หนึ่งสองสามลุยครับยี่สิบสี่ ที เอส หนึ่งใบวะ
เฮ้
ขอสักหนึ่งตัวไอ้อันนี้ปีอะไรอ่ะซีซีอู้ปีขวาเจน
ซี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 
เฮ้ยใคร
ไอ้ดิมเหรอ
บวกแปดดิมาเรียโต
ดิม
หนึ่งจุดห้าล้านล้านนั่นกูดูเขาชี้นี่ แต่ไม่รู้ฟูลแมนยูเด็กผีอยากเอาไปใช้กันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเลย
วิ่งความเร็วร้อยยี่สิบห้า
โอ้โห
ส่งบอลร้อยยี่สิบห้าไอเลี้ยงบอลร้อยยี่สิบห้าอันนี้คือเลี้ยงยันโตพูดเลย
โอ้โห ไม่ใช่นี่มันทักษะเขา
นั่นกูนั่นกูชี้กูแล้ว
เฮ้ยเขารู้แล้ว
เฮ้ยล้านล้านมาแล้วเว้ยล้านล้านมาแล้วเว้ยเค
เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นอ่ะทีเดียวพออ่ะ
ซีซีเกกูก็จะได้สบายใจ
อยาก
เอออะไรล่ะ
เดี๋ยวเทนทีกับตบมือแม่งเขาไม่ค่อยต่างกันแล้วตอนนี้
แรงขึ้นทุกวัน
เออโอ้เสียบหูไปหมดแล้ว
อ้าวอันนี้เหมือนเดิมดีกว่ายี่สิบสี่ ที เอส ออกเราดีดหูฉลอง
ได้เลยครับ
คนละสามทีแต่ถ้าเกิดอันบนอันเลือกมึงเลือกให้กูให้มึงเลือกก่อน
จัดไป ผมเอาเหมือนเดิมผมเอาไอ้เอช
เอช ดับเบิลยู
ดับเบิลยู
โอ ซี ซี อ่ะ
ได้เลยเพราะเอชดับเบิลยูมันต้องออกมาให้ผมบ้างแล้ว
แต่ขอยี่สิบสี่ที เอส กัน คือกูเปิดกิจนี้หลายใบแล้วนะมันจะไม่ออกสักใบเลยเหรอยี่สิบสี่ ที เอส อ่ะมัน
เอออยากได้ยี่สิบสี่มากกว่า
มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ย
เอ้ยสักหน่อย
ไปเฮีย
มาแต่ละมือแต่ละเดย์
แต่ละหมื่นแต่ละเด๋
<laughs> มีหลาย situation หลายแนวอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
เปิดจอแล้วกันที่จอเด็กเออใช่ใช่
ไป ดอเด็กดอเด็กโหตกใจหมด
กูเติมไม่ไหวแล้วนะกิจเนี้ยไป
ทำไมทิ้งท้ายทิ้งท้ายด้วยคำนั้น
ไป ขู่เลยขู่เลยว่าจะไม่สู้แล้วยี่สิบสี่ ที เอส ตุ้ยซีซี
โอ้โหซีซีสเปน
กองหน้าดีกองหน้าใคร ใคร เราโอ้โห
โอ้ เฮ้ยแต่ก็
ราคาพอๆกับดิมาเรียเลย
เออ
โอ้ โหกูเปลี่ยน ไอ ดี นี้เป็น full มาดริดดีไหมเนี่ย โอ้โห
นี่กู้ท่าเดียวกับดิมาเรียเลย
แล้วรัดแต่ชี้เบี้ยวเท่านั้นเองเออเนี่ย ให้คนเขาได้กันบอกว่ายี่สิบสี่ ที เอส เนี่ยฮะ
ทำไมมันไม่โผล่ไอดีพี่เลยวะ
กูคาใจมากเลยขอเข้าไปดูหน่อยสิ
ลองเช็คดูดิ
เออยี่สิบสี่
ที วาย
อ๋อหรือมันต้องไป ที เอส ก่อนเออไม่มี
อ้าว
กูหาไม่เจอไม่ใช่
<laughs> โอเค
ไปท้อแล้วนี่ไงเออ
เออ
ยี่สิบสี่ ที โอ ที เอส เขาได้บวกแปดกันไหมผมอยากจะรู้
ก็มีคนได้อยู่นะ
แฮร์รี่เซง
ไซเคน
ฟิลโอเด้ง
โฟเดน
ลอตลี่
ใครวะโรดี้
โรดี้เลาตาโร่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
บุกโยสาเก
ซาก้า
ฮาลาน
ฮาแลนด์
วินนิซิออส
วินิซิอุส
สาลา
ซาร่านี่จะไม่ถูกสักคนเลยเหรอ เออ
<laughs> มูติลา
มูเตล่า
เออ
มูติล่า
รัฐภูมิทำใจ
เป็นปง
เลียเอา
เลเอาเออเลียก็เลีย
อ่ามนแคนไลท์
ดีแคนไลท์
คิดไม่ทัน
โอลี่วัดโบส
นี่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  เออยังคิดไม่ออก
คิวมัน
เสน่ห์
สาเน่
ฟันดิก
ฟานไดโอ้โหนี่กันเหรอ
ส้น
ซน
อืม
อะไรก็อืออะไรก็อือ
เฮ้ยมันก็แทบไม่ตัวบนๆไม่มีเลยนะเออ
เออมันก็ไม่มีใครได้นะใช่แต่ว่ามันอาจจะยากอยู่
ยันซัมแม่
ซัมเมอร์
โคเบล
ถูกแล้ว
ลูดิเกอร์เบนไวเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช่เหรอ
เบนไว้ มันแค่รับปะ
อันนั้นบวกเจ็ดป่ะ เออไม่ อ๋อบวกเจ็ดบวกเจ็ดนี่ไงอ๋อมีดันเต้ด้วยเหรอปีนี้โอบา
เอาบวกเจ็ด ก็คงยากแหละเดี๋ยวคลิปหน้าอีกสักหน่อยอีกสักอีกอีกสัก
คลิปไหน ช่องไหนไอสัตว์กูถามก่อนเออ
ช่องนี้
ช่องไหน อ๋อแต่ออกบวกเจ็ดกันมีคนออกบวกเจ็ดนะนี่ไงมีมีคนออกเพราะเขาคงไม่ตีขึ้นไปหรอกมั้งกูว่า
อืม ใช่
นี่ไงบวกเจ็ดวิตินยากูว่ามีแหละแต่มันออกไปแล้วใครก็คงซื้อนี่ไงฮูเลียนบวกแปดนี่ไงเออ
เออ ราคาพุ่งเลยอ่ะ
ดิมาเลียยี่สิบสี่ ที เอส ไม่กูออกผิดปีดูสินะ เออ
มูลค่าต่างกันหลายพันอยู่นะ
ไหนดูสิลาอูน
แต่มีคนขายมีคนเอ้ย
เอ้ยไม่มีของขาดตลาดครับโอ้โหแต่ดิมาเลียไปสักสอง
มีได้ ดิโอ้โห อาจจะมาแย่งชิงกันหน่อยตรงนี้
วลสิทธิ์มีคนตั้งรับเลยเขาได้ฟูลเลยเอเวอร์ตันวลสิทธิ์เอเวอร์ตัน
มีมีมีอยู่
ซี เอส เค เอ อ๋อเขาอาจจะเป็นแฟนไฮดุกสปิทดูทรงแล้วใช่ใช่
ไอ้ดู เออไม่เป็นเวสแฮมหรืออะไรพวกนี้อ่ะ ไม่ใช่ดูสปิทแล้ว
เอออาจจะเป็นแฟนไฮดุกสปิทเป็นไปได้
มึงก็ขยันไปดูนะไฮดูสปิท เออมึงดูช่องไหนวะ
บาเดชิวไปแกบาเดชิวโอ้โห
โหเขาจะไปบวกเก้าบวกสิบกันแล้วอ่ะบริชิวอ่ะ
อืมมิเกลกูเตเลสนี่ขายดี
เหรอ
นี่ตัวเดียวในตลาดเป็นไง สุดยอดจริงๆอ่ะถึงสิบห้ากันยานะครับใครลองแล้วใครได้ใครได้
สุดยอดเลย โอเค บวกแปดยี่สิบสี่อ่ะอืม
บวกแปดที เอส มาโชว์เราหน่อย
ใช่ใช่
ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับอ๋อเดี๋ยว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 ไอสัตว์ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ครับ อะไรหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เอ้ยใจหรอ
เออเมื่อกี้ออกซีซีไงถูกไหม
นี่
กูเกือบลืมแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยว
นะ
ลาไปด้วยโป๊ะสุดท้ายไงเดี๋ยวพอโป๊ะปุ๊บคือกล้องคัดเลยใช่ใช่ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดูใน
ได้เลยได้ ตัดเลยโอเค
YouTube กด Subscribe ให้ NR ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับเทพนิกจิ๊กเงินเมียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปคัดให้ที
อุ้ย
อันนี้ไม่กี้นับไหม
ไม่นะไม่นะ
อ๋อ
ตกใจเหมือนกัน
ลองคุย
มันแรงอะไรขนาดนั้นวะ ส่งก็ไปทีส่งท้ายจริงๆ
Long passer.
Look, all of my wins going crazy. I gotta brag on myself, I amaze me.
Early crosser.
Y'all can phase me. I'm too dope like back in the eighties. Okay, go call me and I'm gon' slide, slide with me for a hell of a ride. You need a couple wins, they ain't doing it right. Hit up my line, we gon' turn up the night.
ก่อนเลยมั่งนี่
รับฟรีได้ในเกม ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ Battle Pass เอฟ ซี Online เท่านั้น